และต้นหอม แล้วก็มาดูส่วนของเครื่องปรุงนะครับ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว เหล้าจีน ซอสปรุงรส และน้ำมันงา เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับขั้นอันดับแรกเราก็มาหั่นหอมใหญ่นะครับ เตรียมไว้นะครับ หั่นไปเลยนะครับหั่นแล้วพักไว้นะครับ แล้วเราก็มาต่อด้วยพริกชี้ฟ้านะครับ อย่างละเม็ดก็พอนะครับ เพราะไก่เราใช้จำนวนน้อย สีแดง สีเขียวนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ตามด้วยเห็ดหูหนูนะครับ ตัดเห็ดหูหนูนะครับ ตัดด้านท้ายออกนะครับ แล้วก็มาหั่น เราจะหั่นให้มีความหนาเล็กน้อยนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นไก่นะครับ ไก่เนี่ยเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นไก่พักไว้นะครับ เตรียมของให้เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมปรุงนะครับนะครับ เครื่องปรุงวัตถุดิบนะครับ เราเตรียมครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปผัดกันต่อนะครับ โอเค
คนละเรื่องเดียวกัน
อ่ะนะครับ เราก็มาเริ่มขั้นตอนในการผัดไก่ผัดขิงกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ใส่กระเทียมนะครับ ลงไปนะครับ ผัดให้กระเทียมมีความหอมนะครับ เล็กน้อยนะครับ พอเรารู้ว่ากระเทียมเริ่มมีความหอมแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไก่ลงไปผัดนะครับ กระเทียมได้ที่แล้วนะครับ เราใส่ไก่ลงไป
คนในตอนท้าย คนในตอนท้าย
นะครับใส่นะครับผัดไก่ให้สุกนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำสต๊อกนะครับเราทำสต๊อกไก่ลงไปนิดนึงนะครับ ผัดไก่ไปเรื่อยๆนะครับทำให้ไก่มันสุกนะครับพอสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ หอมหัวใหญ่ นะครับ ลงไป ผัดให้หอมหัวใหญ่สุกแล้วเราก็จะปรุงรสกันต่อนะครับ เทคนิคและวิธีการทำของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เราเอาเป็นว่าเราถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ นะครับเดูดูว่าไก่เริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลย ไก่อาจจะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาว นะครับน้ำตาลทราย เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับเดี๋ยวชิมก่อน นะครับตัดน้ำตาลทรายนิดนึงนะครับ หอมใหญ่เริ่มสุกแล้วนะครับไก่ก็เริ่มสุกแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่เห็ดหูหนูกันต่อนะครับเห็ดหูหนูที่เราหั่นแล้วเมื่อกี้นะครับเราใส่ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวตามด้วยขิงที่เราซอย สำเร็จไว้นะครับ ใส่นะครับ เรายังเหลือเหล้าจีน น้ำมันงาน้ำมันหอยนะครับส่วนพวกนี้เราจะใส่สุดท้ายนะครับ อันนี้ เหล้าจีนนะครับเหล้าจีนนะครับ เพิ่มความหอมและเพิ่มความหวานน้ำมันงานิดนึงนะครับใส่ให้มีกลิ่น ตามด้วยพริกชี้ฟ้าที่เราซอยไว้นะครับ สุดสุดท้ายนะครับน้ำมันหอย เพิ่มรสชาติ ถ้าดูแล้วสีสันยังไม่สวยนะครับเราสามารถใส่ ซีอิ๊วดำได้ แต่งสีนะครับแต่งสี สุดท้ายคือต้นหอม นะครับ ผัดพอเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วปิดไฟ นะครับเดี๋ยวเราตักใส่จานนะครับ นะครับไก่ที่เราได้ก็คือไก่ผัดขิง นะครับเสร็จสมบูรณ์แล้ว